หลายคนอาจจะสงสัยว่าได้ไหว้พระสวดมนต์มาตั้งนาน ทำไมชีวิตไม่ดีขึ้นสักที การจะไหว้พระสวดมนต์และทำให้ชีวิตดีขึ้นนั้น มีหลักสี่ข้อ คือ หนึ่ง จิตต้องเป็นสมาธิขณะสวดมนต์ สอง ให้เทวดาร่วมอนุโมทนาบุญในการสวดมนต์และให้พร สาม เจ้ากรรมนายเวรยอมอโหสิกรรม สี่ บุญกุศลได้ส่งผลเมื่อองค์ประกอบทั้งสี่ข้อครบถ้วนบริบูรณ์ ชีวิตก็จะพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาทันตาเห็น เริ่มจากความทุกข์ค่อยๆหายไป ความสุขใจค่อยๆเกิดขึ้น จากนั้นความสุขกายสบายใจพร้อมทั้งทรัพย์สินโชคลาภก็จะตามมา องค์ประกอบหลักการไหว้พระสวดมนต์ หนึ่ง จิตต้องเป็นสมาธิขณะสวดมนต์ การสวดมนต์ภาวนาทำได้ตลอดเวลา ไม่ว่าจะกวาดบ้าน ถูบ้านหรือแม้กระทั่งเปิดเสียงสวดมนต์แล้วสวดตาม ซึ่งกุศลผลบุญนั้นเกิดขึ้นแค่ชั่วขณะ แต่กำลังผลบุญยังไม่มากพอที่จะแผ่ไปให้ไพศาล ดังนั้นการสวดมนต์ภาวนาที่ได้กำลังบุญมาก พอควรจะทำให้จิตเป็นสมาธิขณะสวด ซึ่งการสวดมนต์ก็คล้ายกับการนั่งสมาธิ ถ้าจิตสงบ ขณะนั่งสมาธิเพียงชั่วช้างกระดิกหู งูแลบลิ้นยังได้อานิสงส์ผลบุญมากกว่าตักบาตรถวายสังฆทาน ฉะนั้นการสวดมนต์ภาวนาขณะจิตเป็นสมาธิก็จะได้กุศลผลบุญที่มีกำลังมากกว่าเช่นกัน ขณะสวดมนต์จึงให้จดจ่ออยู่กับอักขระตัวอักษรของบทสวด ไม่วอกแวก ถ้าจิตกำลังคิดก็ให้รู้ว่าคิด แล้วก็ดึงกลับมาที่ตัวอักษรเป็นวิปัสสนา หลายคนหลายท่านที่สวดมนต์คิดว่าเพียงแค่สวดให้จบบท แค่นั้นก็จะทำให้ชีวิตดีขึ้น จะได้เจอแต่สิ่งดีๆ ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่แค่นั้น ถึงแม้ว่าจะสวดหนึ่งร้อยแปดจบ ก็ยังไม่ได้กุศลเท่ากับสวดเพียงจบเดียวขณะจิตเป็นสมาธิ นี่จึงเป็นเหตุผลหนึ่งที่การสวดมนต์ยังไม่ทำให้เกิดผล ผู้ปฏิบัติจึงต้องปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติเป็นประจำ ดังนั้นการสวดมนต์ไม่ใช่แค่หนึ่งวัน หนึ่งเดือนหรือหนึ่งปี ซึ่งแต่ละคนใช้เวลาไม่เหมือนกัน ที่จะทำให้จิตเป็นสมาธิได้ ในขณะสวดมนต์ ถ้าปฏิบัติก่อนก็ได้เปรียบก่อน เมื่อปฏิบัติไปเรื่อยๆ จิตเราก็จะเป็นสมาธิ สอง ให้เทวดาร่วมอนุโมทนาบุญในการสวดมนต์และให้พร ทุกๆครั้งที่เราสวดมนต์ก็จะมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาร่วมอนุโมทนาบุญ เราได้เพิ่มกำลังบุญให้ตัวเองแล้ว เรายังเพิ่มกำลังบุญให้กับเทวดาทั้งหลายอีกด้วย เมื่อท่านทั้งหลายได้รับบุญกุศล เราก็ได้บุญเพิ่มมากขึ้น และท่านก็จะประทานพรให้เราได้สมหวัง แต่ด้วยมนุษย์เหม็นสาบกิเลสเทวดาที่มาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราจึงน้อยนัก อย่างมากก็แค่เทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใกล้ตัว พรที่ได้รับจึงส่งผลน้อย เราจึงต้องทำตัวเองบริสุทธิ์เป็นภาชนะที่สะอาด พร้อมที่จะรองรับสิ่งดีเข้ามาในชีวิต ด้วยการสมาทานศีลห้า และอัญเชิญเทวดาทุกครั้ง เพื่อให้เทพยดาทั่วสากลโลกมาร่วมอนุโมทนาบุญกับเรา เมื่อเทวดาที่มีบุญสัมพันธ์กับเรา หรือมีกำลังบุญมาก ท่านก็จะประทานพรแก่เราให้เกิดผลได้ทันตา ดังนั้นการไหว้พระสวดมนต์ควรปฏิบัติดังต่อไปนี้ หนึ่ง อาบน้ำชำระร่างกายให้สะอาด สอง ตั้งเทียนที่เชิงเทียนให้เรียบร้อย จากนั้นทำจิตให้สงบ เริ่มจากจุดเทียนทางซ้าย ให้ระลึกถึงพระธรรม ทางขวาให้ระลึกถึงพระวินัย นำธูปสามดอกจุดไฟจากเทียน จากนั้นปักธูป ดอกที่หนึ่งระลึกถึงพระปัญญาธิคุณ ดอกที่สองระลึกถึงพระบริสุทธิคุณ ดอกที่สามระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ถ้าไม่สะดวกจุดธูปเทียนก็ไม่เป็นไร แต่ต้องตั้งเทียนและปักธูปไว้ แล้วกราบหนึ่งพระพุทธเจ้า กราบสองพระธรรมเจ้า กราบสามพระสังฆเจ้า สาม บทบูชาพระรัตนตรัย สี่ บทนมัสการพระรัตนตรัย ห้า บทชุมนุมเทวดา บทชุมนุมเทวดานี้เป็นบทที่ศักดิ์สิทธิ์ ถ้าได้ไหว้พระสวดมนต์เป็นประจำ จะสามารถทำให้พระพุทธรูปที่ไม่ผ่านการพุทธาภิเษกกลายเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ได้ เพราะเป็นการเชิญเทพยดามาสถิต หรือปกปักรักษา หรือกราบไหว้พระพุทธรูปองค์นั้นๆ และยังเป็นการเชิญเทวดามาร่วมอนุโมทนาบุญ การไหว้พระสวดมนต์อีกด้วย หก บทอาราธนาศีล เจ็ด บทนมัสการพระพุทธเจ้า แปด ไตรสรณคม เก้า บทสมาทานศีลห้า เราต้องสมาทานศีลชำระจิตใจให้สะอาดก่อนสร้างบุญกุศลทุกครั้ง กุศลผลบุญนั้นจึงจะส่งผลได้เต็มที่ หลายท่านคิดว่าถือศีลได้ไม่ครบทุกข้อก็เลยไม่สมาทานศีล ซึ่งเป็นความคิดที่ผิด เพราะการสมาทานศีลนั้น เวลาที่เรากำลังทำผิดศีลเราจะระลึกได้ และรู้ตัวเองว่ากำลังทำผิดศีล เมื่อเราระลึกได้บ่อยๆ จิตใจเราจะยกระดับสูงขึ้น ทำให้เลี่ยงการทำผิดศีล และจะสามารถถือศีลได้ครบบริบูรณ์ในที่สุด สิบ บทถวายพร สิบเอ็ด บทชัยมงคลคาถา สิบสอง บทชัยปริตร สิบสาม บทชินบัญชร สิบสี่ บทอิติปิโส สิบห้า บทแผ่เมตตาตนเอง สิบหก บทแผ่เมตตาสรรพสัตว์ สิบเจ็ด บทแผ่ส่วนบุญกุศล สิบแปด บทให้อโหสิกรรม ขออโหสิกรรม ถอดถอนคำสาบาน สิบเก้า บทอุทิศบุญ แผ่เมตตาครอบจักรวาล สาม เจ้ากรรมนายเวรยอมอโหสิกรรม เคยไหมเวลาไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ไม่เคยสมหวัง ไม่เคยได้โชคเลย แต่ทำไมคนอื่นขอพรถึงได้ตามที่เขาปรารถนา บางคนบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์เทพต่างๆแล้วชีวิตดีขึ้น แต่บางคนบูชาแล้วไม่เกิดอะไรขึ้นเลย เงินก็ไม่ได้ โชคก็ไม่มี สาเหตุมีอยู่สองอย่างก็คือ หนึ่ง บุญกุศลน้อย สอง เจ้ากรรมนายเวรคอยขัดขวาง ซึ่งทั้งสองสาเหตุมีวิธีแก้ไขดังต่อไปนี้ บุญกุศลน้อย ก็แค่ทำบุญเป็นประจำ ไหว้พระสวดมนต์ ทำทานตามกำลังศรัทธา เมื่อได้เงินจากการทำมาหากิน ก็แบ่งไว้ทำบุญบางส่วน บางคนบุญไม่ยอมทำ บุญเก่าก็ไม่มี แต่ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะประทานพรให้เราได้อย่างไร ดังนั้นเมื่อได้ทำบุญแล้ว เราจะต้องอุทิศให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรากราบไหว้ หรือที่เราไปขอพรด้วย เพื่อเชื่อมบุญให้ท่านได้เมตตาประทานพรให้เรา ถ้าที่บ้านบูชาพระพิฆเนศ พญาครุฑ พญานาคราช หรือนางกวักกุมารทอง และอุทิศบุญให้เสมอ ไม่ว่าจะทำบุญทำทาน ไหว้สวดมนต์ หรือเจริญภาวนาปฏิบัติกรรมฐาน เมื่อได้ขอพร ก็จะทำให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามที่หวัง แต่ไม่ว่าอย่างไร พรจะเกิดผลไม่ได้ ถ้าเจ้ากรรมนายเวรยังคอยขัดขวาง เจ้ากรรมนายเวรยังเป็นอีกสาเหตุที่คอยขัดขวางการเจริญรุ่งเรืองไม่ให้ชีวิตเราดีขึ้น บางคนจึงสงสัยว่าที่ผ่านมาทำบุญใหญ่ตลอด เป็นเจ้าภาพหล่อพระ สร้างโบสถ์วิหาร แต่ทำไมชีวิตยังไม่ดีขึ้นสักที ก็เพราะเจ้ากรรมนายเวรไม่ยอมอโหสิกรรมให้ นอกจากจะทำบุญให้แล้ว ยังต้องกรวดน้ำให้ถูกต้อง เพราะบางทีเราทำบุญใหญ่ แต่กำลังบุญเราส่งไปไม่ถึงเจ้ากรรมนายเวร บุญที่ได้ทำก็จะเป็นเสบียงบุญรอโอกาสที่จะส่งผลในภายภาคหน้า ดังนั้นจึงต้องส่งผลบุญให้เจ้ากรรมนายเวรโดยตรง ด้วยการกรวดน้ำให้ถูกวิธี การกรวดน้ำส่งผลบุญเราต้องส่งผ่านแม่พระคงคา แม่พระธรณี ให้ท่านเป็นพยานในบุญที่เราสร้าง ด้วยการกรวดน้ำลงดิน นอกจากนั้นทำให้เชื่อมบุญกับผู้มีวาสนาบารมีสูง อย่างพระโพธิสัตว์ พระอริยสงฆ์ ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่เรานับถือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ท่านได้บำเพ็ญบารมีมามาก เพื่อที่จะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต บุญบารมีท่านจึงมีกำลังสูง ซึ่งท่านยังเมตตาโปรดสัตว์ให้พ้นทุกข์อีกด้วย ดังนั้นจึงต้องเชื่อมบุญให้ท่านช่วยแผ่เมตตาไปให้กับเจ้ากรรมนายเวรของเรา เมื่อได้กรวดน้ำหลังจากไหว้พระสวดมนต์ หรือทำบุญทุกครั้ง จนเจ้ากรรมนายเวรอโหสิกรรมให้ จากนั้นผลบุญทั้งหมดจึงจะส่งผล